ตอนนี้ผมจะมาเที่ยวที่ตลาดนัดริมเขื่อนนะครับ เรามาดูบรรยากาศในช่วงประมาณบ่ายสาม ว่า มีคนมาหรือยัง นี่ก็เป็นเขื่อนนราธิวาสนะครับ นี่ก็เป็นตำหนักนะครับ เวลา ในหลวงมาชมการแข่งเรือการพายเรือกอและ ก็จะมาประทับที่นี่นะครับ วันนี้น้ำ นิ่งมากครับ ปกติแล้วก็จะมีการแข่งขันเรือยาวนะครับ อันนี้ก็เป็นริมเขื่อนมาร์เก็ต หรือตลาดนัดริมเขื่อน เดี๋ยวเรามาดูว่ามีเมนูอะไรบ้าง แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
บด
แยกแยก
วันนี้เดินเที่ยวได้แป๊บเดียวเพราะว่าฝนตก จริงๆแล้วก็จะนั่งริมเขื่อนแล้วก็กิน พวกขนมที่ผมซื้อมา แต่ว่าก็ต้องรีบกลับบ้านละ กลับมากินในห้อง เอ้ย กลับมากินในรถแทน แล้วก็ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านครับ